นี่เป็น ID ที่แบบว่าเหมือนนึกถึงใครรู้ป่ะ
เบคแฮม
นึกถึงแมนยู
ทำไมอ่ะ
ลุ่มลุ่มดอนดอนผีเข้าผีออก3วันดี4วันไข้ชนะ1แมตช์
แล้วแพ้
เสมอแพ้ชนะเสมอแพ้แพ้แพ้เสมอแพ้ชนะเสมอแพ้เหมือนอะไรนะ loop โซชา loop เทนฮากเมื่อก่อนเนี่ยตอนนี้จะเป็น loop อโมริมนะเมื่อคืนแพ้อีกแล้ว
แพ้
สวัสดีครับทุกคนครับ
สวัสดีครับ
นี่คือเทปบันทึกภาพนะครับผมเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะก็เดี๋ยวจะให้ฟินดูนะครับผมแล้วก็บอกเลยว่า
ฮะ
ID นี้นะครับคลิปนี้เนี่ยมันมีเรื่องราวครับที่ฟ้าไม่ยอมให้เราเลิก ID นี้นะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูครับกดไปเมื่อคืนนี้ผมจะบอกอันนี้เป็นเทปบันทึกภาพเป็นคลิปที่อัดไว้ตอนเมื่อคืนนี้นะครับผมหลังจากที่ผมได้เปิดฟรีรัวๆนะครับผม ID ละ3รอบเนาะ
ได้เลยเหรอ
ดู ได้เลยผู้แตกถ้าเกิดใครได้ดูคลิปที่แล้วที่ผมลงในช่อง bomzaghi4 ล่าสุดนะเมื่อตอนเช้านะครับผมเปิดไปประมาณ20กว่า ID
ไม่ได้เลย
เปิดฟรี สักตัวไม่มาฮะแล้วพอมาเปิด ID นี้ดูครับได้ Showtime ของไบตันอย่างน้อยๆมันก็ได้ Showtime ของไบตันถึงแม้จะไม่ใช่อาโนหรือว่าลาฟินยาในแพ็คเดียวกันนะครับ แต่มันคือกุศโลบายของฟ้าที่ลิขิตว่าห้ามเลิก ID นี้นะครับผมนี่เฮ้ยได้มา1ตัวนะครับผมเราก็เฉยๆได้มา1ตัวแต่อย่าลืมว่าผมเปิดมา
เปิดฟรี
20 ID นะก่อนหน้านี้ไม่ได้สักตัวหนึ่ง ID ละ3รอบ3รอบแบบนี้ทุก ID นะครับถ้าเกิดใครได้ดูคลิปที่แล้วนะครับเนาะ แต่ว่า ID นี้นะฮะได้ของไบตันมาตัวหนึ่งใช่ปะแล้วได้ญี่ปุ่นอีกตัวหนึ่งครับ
โอ้โห
Showtime ID เดียวกันได้2ตัว บ้าบอคอแตกโอ้
อันนี้จัดฉากไปเนี่ย
ไม่จัดฉากนี่คือคลิปวิดีโอเดี๋ยวไปดูของจริงนะครับนี่อัดไว้ดีนะอัดไว้อะเวลาแบบออกกล้องอัดเนี่ยดวงไม่ค่อยดีว่ะเวลาแหมคุมโปงอัดปิดไฟอัดนอนเล่นเฉยๆชิวๆนะก็อัดหน้าจอไว้เฉยๆนะครับผมได้เฉยเลยนะครับ นี่ ได้ตัวนี้นะครับนี่ อาจจะรู้จักบ้างไม่รู้จักบ้างแต่ก็เป็นตัว Showtime สะสมไว้ใน ID นะฮะ
มีเคเลอร์ไหม
ได้อีกหนึ่งตัวเดี๋ยวไปดูกันว่าเราได้ตัวไหนมาบ้างนะครับนี่3แพ็คอะแพ็คละครั้งอะเปิดฟรีนะครับผมอ่ะโอเคฮะนี่คือเทปบันทึกภาพนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูของจริงครับผมจะอ่ะเข้ามาของจริงนะครับอันนี้คือปัจจุบันแล้วนะครับผมจะให้ฟินทายว่า ID นี้คือ ID อะไรนะครับผมให้ดูนะปังปังปัง
โอ้โห
ID ไหน
เบคแฮม
ID เบคแฮมครับผมเส้นทางการเดินทางของ ID ไก่เบคแฮมจำได้หรือเปล่าครับถ้าเกิดใครที่ติดตามซีรีส์เบคแฮมนี้นะครับผมนี่เป็นเบคแฮมร่างเก่านะครับผมฟินจำได้ไหมตอนที่เราเปิดอ่ะเอาไม่ต้องย้อนไปไกลมากอ่ะย้อนไปภาคที่แล้วตอนลูมินิเก้ร่างบาเยิร์นมานะครับเราเก็บทองไว้เยอะแล้วเราก็เปิดตามล่า
ไม่ได้
แล้วเราก็ไม่ได้แล้วเราก็ถอดใจเราจะเลิกอันนี้เพราะว่าช่วงนั้นเราไปปั้น ID ไก่ลูมินิเก้กันต่อใช่ป่ะนะแล้ว ID เนี้ยกลายเป็นลูกเมียน้อยไปเลยนะครับเพราะเปิดตัวไม่ค่อยดีนะ
ลูกเมียน้อย
ตอนนั้นอ่ะเปิดแพ็ค Big Time แมนยูก็ได้อีริกเซนมาปลอบใจแต่นานมากอ่ะตั้งแต่ตอนนั้นอ่ะแล้วก็เงียบเหงาไปเลยนะครับไม่ได้นะครับเนี่ยตอนนั้นก็จะเลิกแล้วที่เปิดแบบว่าโอ้โหสาเก็บทองมาหลายพันอยู่เหมือนกันไปเปิดลูมินิเก้ภาคที่แล้วนะ
ไม่ได้เลยครับ
ร่างบาเยิร์นไม่ได้ตัวหนึ่งแบบไม่ใกล้เคียงเลยนะครับว่าจะเงียบเหงาแล้วนะครับจะไปเล่น ID ลูมินิเก้ต่อจะเลิกแล้วล่ะนะครับและก็ลุ่มๆดอนๆมาเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งพออัปเดตเป็น 2025 มันมีแพ็คโรนัลดินโญ่เนาะตอนแรกๆนะครับผมมาก็เปิดไม่ได้นะครับจำไม่ได้แล้วเปิดแพ็คไหนไปบ้างอะแต่ไม่เคยได้เลยนะครับผมก็โอ้โหจะเลิกแล้วจะเลิกแล้วจนกระทั่งมาแพ็ค3ทหารเสือนี่ฮะ
ได้มา
มีอยู่100เดียวจำได้ปะแฟงไร้กาด100เดียวทีเดียวแตกอะครับนี่ได้ตรงนี้มา
105
เหมือนโชคชะตาฟ้าลิขิตว่าอย่าเพิ่งเลิกเล่นก่อนอย่าเพิ่งเลิกตอนนั้นคิดว่าจะเลิกแล้วล่ะ 80-90% จะเลิกอดีตนี้เนี่ยแหละจะหยุดแล้วล่ะแต่พอเปิดแฟงไร้กาดได้ปุ๊บนะครับ โอเคมีกำลังใจเล่นต่อหน่อยหน่อยนึงแบบว่า stamina จะหมดแล้วนะครับผมแล้วก็ได้แฟงไร้กาด stamina ขึ้นมาหน่อยนึงโอ้ยเล่นต่อเว้ยเล่นต่อเว้ยแล้วก็เล่นมาเรื่อยๆเล่นมาเรื่อยๆจนกระทั่งแพ็คอะไรนะลูมินิเก้ครั้งที่แล้วแล้วก็แพ็ค MSN ก็ไม่ได้แล้วล่าสุดเมื่อวานนี้
ได้มา
ก่อนเซิร์ฟเปิดเอ้ยก่อนเซิร์ฟปิดอ่ะเมื่อวานเมื่อพฤหัสใช่ป่ะก่อนเซิร์ฟปิดประมาณ8โมงก็ลงคลิปไป EP 1 EP ที่31นะครับอันนี้เป็น EP 32อ่ะเมื่อวาน31นะครับผมอันเนี้ย32เมื่อวานก็เก็บทองครบ900พอดีก็เลยจุ่มหนึ่งนะครับผมชั่วโมงสุดท้ายแพ็ครูมินิเก้นะครับผมแพ็คการ์ตูนนะสุดท้ายก็ไม่ได้อ้าวกลับมาอีกแล้วความหวังลิบหลีก็อะไรวะเหมือนจะอยากเลิกอีกแล้วนะครับเนาะแล้วเมื่อคืนนี้นะฮะที่ให้ดูเทปบันทึกภาพคลิปเมื่อกี้เนี่ยนะครับผมเหมือนฟ้ามันลิขิตว่าเฮ้ยห้ามเลิกนะเว้ยห้ามเลิกนะเว้ยนี่เป็นไอดีที่แบบว่าเหมือนนึกถึงใครรู้ป่ะ
อย่าเลิก เบคแฮม
นึกถึงแมนยู
ทำไมอ่ะ
ลุ่มลุ่มดอนดอนผีเข้าผีออก3วันดี4วันไข้ชนะ1แมตช์
แล้วแพ้
เสมอแพ้ชนะเสมอแพ้แพ้แพ้เสมอแพ้ชนะเสมอแพ้เหมือนอะไรนะ loop โซชา loop เทนฮากเมื่อก่อนเนี่ยตอนนี้จะเป็น loop อโมริมนะเมื่อคืนแพ้อีกแล้ว
เอ้ย
เมื่อคืนแพ้
ไม่เคยดีเลย
แล้วไอเดี๋ยวจะนัดต่อไปเจอนิวคาสเซิลนัดต่อไปเจออะไรวะอาร์เซนอลจะรอดไหมแล้วก็แดงเดือดอีกจะรอดปะ
ไม่เหลือ
ไม่น่าเหลืออ๋อเจออาร์เซนอลก่อนแล้วก็เอ้ยเจอลิเวอร์พูลก่อนแดงเดือดก่อนนะครับแล้วก็ไปเจออาร์เซนอล FA ครับนะครับ
บูโน่โดนแดงอีกอ่ะ
นั่นแหละฮะถ้าบางคนแซวว่าเอาเปลี่ยนบูโน่เหอะเอาตัวอื่นให้ตัวอื่นเป็นกัปตันที
แม็กควายมา
นะ เอาไม่กวายกลับมาเหรอไม่กวายถ้าเป็นกัปตันนี่จะกดดันและฟอร์มเขาจะตกกลับไปเหมือนเดิมนะตอนนี้ฟอร์มกำลังดีเหมือนไม่ค่อยมีความกดดันแต่นึกไม่ออกว่าจะเอาใครเป็นกัปตันเลยนะถ้าไม่ใช่บูโน่แต่บูโน่
แรชฟอร์ด
แรดฟอร์ดจะไปอยู่แล้วจะไปเที่ยวเชียงใหม่แล้ว <laughs> เลิกพูดถึงแมนยูครับตอนนี้เราเข้ามาไอดีไก่ไปแคมก็อย่างที่เล่าให้ฟังนะครับว่าฟ้าชะตาเนี่ยชะตาฟ้าลิขิตเนี่ยไม่อยากให้เลิกนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเอาตัวเมื่อคืนนี้ที่เปิดได้นะครับเดี๋ยวจะหาว่าคนละไอดีกันสร้างภาพมาเดี๋ยวหาว่าสร้างภาพนะครับเอาใส่ทีมสิครับเมื่อกี้แล้วแน่นี่เราได้มาตัวนี้นะครับเห็นไหม
ยังไม่ได้อัพเลย
ยังไม่อัพเลยก็รอมาอัพในคลิปนี่แหละนะนี่ตัวเนี้ยมันจะเป็น box to box เว้ยแล้วสามารถที่จะเล่นได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับผมเนาะเบคแฮมเนี่ยทั้งขวาจองและเบนไวท์ showtime จองแล้วเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยจะต้องมาเล่นทางซ้ายนะครับเอามาแทนเนย์มาร์ไหมแต่ว่าเราอาจจะต้องขยับแผนเป็นหน้าต่ำนิดนึงเบคแฮมก็หน้าต่ำดีไหมแบบนี้ดีไหมเอ้ยไม่ใช่หน้าต่ำปีกต่ำแล้วก็เป็น
หน้าต่ำ
box to box ด้วยนะครับผมนี่เฟอร์ดี้
เฟรดี้ คาริโอ
คาเดียกรูชื่อแบบนี้ฮะไม่ต้องสงสัยเลยว่าเป็นนักเตะสัญชาติอะไรครับ คาฮาโนกรู
เกาหลีครับ
กรปรูอะไรเงี้ยตุรกีสิเกาหลียังไงล่ะไม่ใช่คิมมินจกนะ ชื่อแบบเนี้ยอะไรกูกูรูอะไรเนี่ยก็จะเป็นชื่อของตุรกีนะครับโอเค
คนกู
ของไบตันนะครับผมปั๊บเข้าไป102 102เท่าเบคแฮมเลยนะเท่าเบคแฮมเลยนะครับเนี่ยอันนี้ยังไม่ใส่
ไบตันนะ
booster ด้วยนะครับใส่ booster ได้ด้วยนะครับนะฮะจะต้องรีวิวไหมตัวนี้แต่ตัวนี้ไม่มี skill พิเศษนะ
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
ไม่มี skill พิเศษ box to box ไงเล่นได้ตั้งแต่แบ็กยันปีกสูงปีกต่ำนะฮะริมเส้นแต่ถ้าจะให้เหมาะนะครับพอดู pattern ค่าพลังแล้วนะครับก็เด่นที่เลี้ยงบอลครองบอลใช่ป่ะpassing ก็พอได้นะครับแล้วก็ speed ความเร็วนะครับแล้วก็ความอึดนะครับเนี่ยเล่นเป็นแบ็กได้ด้วยเหมือนกันนะเนี่ยถ้าแบบนี้นะอาจจะ up เป็นเน้นเพิ่มเกมรับนิดนึงไปใส่เป็นแบ็กก็อาจจะได้นะครับแต่เรา auto ไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวลองดูฟอร์มก่อนแล้วกันแล้วก็ลองดูท่าทีว่าจะต้องรีวิวหรือเปล่านะครับแต่ต้องรีวิวอเล็กซานเดอร์อาโนก่อนนะครับผมติดตามในช่องบอมสกี้รีวิวเด้อโอเคอาจจะต้องใช้ประมาณนี้ก่อนนะครับ auto ไปก่อนแล้วกันนะครับแต่ว่าเราจะลองใส่ booster หน่อยดิ
ฮาร์บล็อกเกอร์ป่ะ
ทำไมตอนนั้นวันก่อนนี่ hard worker ไปเท่าไหร่นะ5 ทีติด
แฮ แฮแฮตทริกเลยป่ะ
5ทีติดอันนี้เรามี20ชิ้นเนี่ยอันนี้เทคนิคอยู่ใช่ไหม เทคนิคอยู่ อะไรดีอะ
คาซิ่ง
passing อ่ะเก็บไว้ได้นะเอาวันเดียวพองก <laughs> ใส่ไว้ก่อนใส่ไว้ก่อนโอเคแล้วก็อีกตัวหนึ่ง J League ครับแต่ J League เนี่ยบอกก่อนว่า
กาก
ไม่ใช่มันต้องอะไรอ่ะมันต้องเล่นแบบทำ
อ๋อ
full team J League อ่ะ มันต้องทำ J League แล้วก็จะบอกว่าตอนนี้ filter by league ไม่ได้แล้วอะดิ เนี่ยฟิลเตอร์ตรงนี้ใช่ป่ะเมื่อก่อนมันจะมีแบบ by league อ่ะให้เราเลือก
ยังไง
filter by league อันนี้มันเลือกเป็นทีมไง
ทีมอะไร
เอาเหรอ
เป็นลีกเลยเนี่ย
เอาเหรอเอามันเปลี่ยนเหรอ
มันเปลี่ยนชื่อ
อ๋อมันเปลี่ยนชื่อเป็น category เหรอโอ้โหผมก็งงว่าไอ้ by league หายไปไหนวะบางเรื่องคนเราไม่ได้ฉลาดทุกเรื่อง <laughs> โอเคโอเคเพิ่งรู้นะเนี่ยอ๋อโอเค โอเคJ League ปุ๊บปรับเข้าไปแต่เสียดายที่ auto แบบให้มันจัดตามเราไม่ได้นะครับเราต้องแบบทำเองปึ๊บเข้าไปแบบนี้นะฮะต้องเอานักเตะ J League มาเล่นด้วยกัน20ตัวนะครับ booster มันถึงจะเมื่อกี้เป็นตำแหน่งอะไรที่เราได้มา
กองหน้า
กองหน้าเหรอ
ตัวเป้าอ่ะ
หลังจากที่ไอตัวอีเวนต์น่ะอีเวนต์ทีมอีเวนต์นะครับผมมันแยกไปว่ามันไม่มีอีเวนต์ J League มาใน ID ทั่วๆไปแล้วนะครับผมก็เลยไม่ค่อยได้แลกดราก้อนบอลโดยใช้ไปเลือกตัว J League มานะครับก็มีตัว J League ไม่เยอะนะครับสำหรับ ID นี้นะฮะยกเว้น ID ญี่ปุ่นนะครับมันก็จะมีอีเวนต์ทีมอีเวนต์ของ J League มานะครับก็เลยมีตัวไม่เยอะแต่ไม่เป็นไรครับเรา
เราไม่
อยู่ไหนอะไปไหนแล้วล่ะ ไหนอะอ๋อดิวิชั่น2เหรอ
โอ้โห
โอ้ดูอยู่ดีอยู่ J League Division 2เหรอตัวที่เราได้มาโอเคใส่ลงทีมปั๊บเข้าไปนี่ฮะไอ้ booster มันเป็น booster สีส้มไงประเด็นนะฮะมันจะ active ก็ต่อเมื่อ
หนึ่งกับตัวเจลีก
จะ20ตัวขึ้นไปนะครับแต่ก็เราใส่แล้วโอเคเดี๋ยวลอง up ดิเท่าไหร่ ปึ๊บเข้าไป
99บูเจ็ดเลยวะ
99นี่บวก2เองเราต้องเอาหาตัว J League มาเพิ่มอีกนะแต่ตอนนี้ไม่ครบตัวนี้ไม่มี skill พิเศษนะครับโอเคไม่เป็นไรตัวฟรีเก็บไว้เก็บไว้โอเคมาว่ากันต่อครับผมในเมื่อฟ้าชะตาฟ้าอยากไม่อยากให้เราเลิกนะครับเราก็เลยไปเก็บอีเวนต์เพิ่มนะครับผมเนาะเพื่อจะเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะครับแล้วก็จะได้แลกตัว Epic นะฮะแบบแรก
มาเล่น
มาเสริมทีมนะครับเดี๋ยวว่ากันว่าจะแลกตัวไหนนะครับก็เลยเมื่อเช้านี้ฟินนั่งเก็บอีเวนต์เพิ่มนะครับนั่งเคลียร์ภารกิจเพิ่มนะครับก็เดี๋ยวจะเปิดเพิ่มได้อีกนะครับตรงนี้ทั้งหมดจะเปิดได้ทั้งหมด
นี่
17/18 นะครับพี่โคจะกักไว้1ตัวเรายังไม่สามารถที่จะเลือกนักเตะ Epic ฟรีได้ในสัปดาห์นี้นะครับผมนะแต่เมื่อเช้าไปเล่นอะไรบ้างอันไหนยังไม่ครบครับลองไล่ดูครับ AI AI เหลืออีกกี่แมตช์นะ6แมตช์นะครับ AI 6แมตช์นะครับผม PVP ฟินยังเล่นไม่ครบอ่ะเนี่ยเหลืออีก2แมตช์เหลืออีก2แมตช์นะครับเปิดอีกเครื่องนึงมาเดี๋ยวเล่น PVP ก่อนครับอีก2แมตช์ครับก็คือจับคู่เล่นกับเพื่อนปึ๊บโอเค
A few moments later.
มาครบเรียบร้อยนะครับไปเล่นต่อเมื่อกี้นะครับปึ๊บปั๊บเข้าไปเราก็จะได้ปลดล็อกตรง PVP match นะครับผมให้ครบ9แมตช์นะทีนี้จะเหลือแค่อันเดียวนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะเก็บไวๆนะครับในการเอาชนะ AI หรือบอทนะครับเนาะก็เล่นให้ครบ5ชนะให้ครบ15แมตช์เราเล่นไปแล้ว9นะครับ ถ้าเกิดใครที่เคลียร์อีเวนต์อื่นๆนะครับผมเช่นอีเวนต์ทัวร์นะฮะในการเปิดการ์ดเขียวฟรีนะครับเนี่ยพวกนี้นะครับก็ปล่อย AI ทิ้งไว้ก็ได้นะครับไอ้ Festive Journey อะไรพวกนี้เราเคลียร์หมดแล้วนะครับถ้าสมมุติว่าเราเคลียร์หมดแล้วหรือเราขี้เกียจเคลียร์ไอ้ทัวร์อีเวนต์นี้นะครับเราอยากแค่เล่นให้ครบตามจำนวนเพื่อจะไปเปิด Epic ฟรีทำภารกิจให้ลุล่วงเนี่ยอีกอันนึงที่สามารถเคลียร์ได้ไวนะครับผมก็คือ Skill Up ครับ Skill Up ตรงนี้นะครับผมด่านสุดท้ายด่านที่ 10 นะครับเผอิญว่า ID นี้ก่อนในนี้เรายังไม่ได้เล่นเลยนะครับผม Skill Up เราดองไว้นะครับก็เพิ่งมาเล่นเมื่อตอนเช้านี้ให้ฟินเล่นก็จนถึงด่านที่ 10 นะครับนะด่าน1ถึง9ไม่ถือว่าเป็นการชนะบอทนะครับต้องด่านที่ 10 นะครับชนะแบบ Golden Goal แบบง่ายๆนะครับผม
โอ้ยง่าย
อีกกี่แมตช์นะเมื่อกี้เนี่ยกี่แมตช์นะ9บวก15ลบ9เป็น6แมตช์นะครับชนะ Golden Goal 6แมตช์นะครับผม
こぼれます。もう一度来た。
1แมตช์ครับ
A few moments later.
นี่ฮะแล้วมันก็จะครบ Objective Complete 15 แมตช์นะครับผมถ้าเกิดใครอยากจะแบบเอาชนะบอทให้ไวๆนะครับก็มาเล่นใน Skill Up Match ที่
そしてここで試合終了となります。
ด่านที่ 10 ได้นะครับผมมาเคลียร์ภารกิจกันครบเรียบร้อยนะครับเป็นทีม J League พอดีเลย
これは見応えのあ るゲームになりましたね。
แต่ทีมไหนก็ได้นะความจริง
どっちに転ぶかわからない展開の中でうまくチームマネー
นี่นะโอเคครับเราย้อนไปดูครับปึ๊บปั๊บและเราได้อีก200ทองด้วย
โอ้โหย
นี่แล้วก็เปิดฟรีเพิ่มนะครับ21นะครับกดรับให้หมดเลยปึ๊บเข้าไปแต่เราจะถูกกดล็อกไว้ที่17นะครับหมายความว่าวันนี้เราจะเปิดฟรีได้อีก5รอบนะครับต่อ1 ID นะฮะถ้าเกิดสัปดาห์ที่แล้วใครเคลียร์ครบหมดแล้วนะครับผมกดรับให้หมดเลยครับผมปั๊บได้ทองเท่าไหร่แล้วปึ๊บ300โอเคมาวันนี้นะครับขอทิ้งท้ายด้วยเปิดลุ้นอีก5รอบสำหรับ Epic ฟรีนะครับผมเพื่อลดหย่อนสัปดาห์หน้านะครับผมถ้าเป็นไปได้อยากได้ใครชไนเดอร์เบเรตติดาวิดบีย่าครับ
วิยาดิ
บีย่าเหรอกองหน้าเราใช้เป็นคาร์ดิโอพิซาโรอยู่ใช่ไหมกดคนละรอบครับว่ากดก่อน ปึ๊บ
ไม่ต้องลุ้นอ่ะมันไม่ได้หรอก
มันยากมันยากมันยากแต่ก็มีโอกาสอยู่ แต่ได้ยากจริงแพ็คนี้บอกเลยอ่ะ250ตัว
เปิดไปอ่ะ
ขอสักตัวหนึ่งเถอะเดี๋ยวตอนตัวแรกสัปดาห์หน้าเราจะได้แบบ ได้2ตัวไงว่าเปิดได้ตัวหนึ่งแรกตัวหนึ่งกำลังดีเลยนะฮะ อีกทีหนึ่ง ปึ๊บเมื่อกี้ใครเปิด
โอ้โหได้เนี่ย
ไฮไลท์ป่ะหรือเปลี่ยนสีเปลี่ยนสีให้หน่อยได้ป่ะ เปลี่ยนสีให้หน่อยได้ป่ะขอเฟชเชอร์เอ้ยไม่ใช่ขอชไนเดอร์เอ้ยไม่ใช่
ขอ
ฟาเบียนแชร์ ฟิน อีก2ครั้งครับ
กดไปมันไม่ได้หรอก
ต้องกดแบบ ไม่คาดหวังใช่ไหม ถ้าเราคาดหวังเรามักจะไม่ได้แต่ถ้าเราคาดหวังเราก็จะไม่ได้เหมือนกัน
เอ้า มาโอ้โห
<laughs> เอ้าลืมเกลือโอ้โห
เห็นไหมไม่ให้เปิดอ่ะ
แสดงว่าพอเราอยากเลิกเมื่อไหร่นะโชคชะตาเราจะให้แบบตัวฟรีมา1ตัวเพื่อให้เราอยากเล่นต่ออะไรเงี้ยนะเฮ้ยโชคชะตามันช่างตลกนะครับผมเหมือนกับฟอร์แมนยูเนาะ
ไม่เกี่ยวเลย
<laughs> อ่ะโอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับผมเส้นทางการเดินทางของไอดีไก่เบ็คแฮมนะครับจะเดินต่อก็อีกสักพักหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวดูว่าอีกสักเดือนหนึ่งถ้าเกิดเดือน2เดือนเดือนนึงอะถ้าไม่ได้ตัวเพิ่มตัวดีๆเพิ่มเนี่ยก็อาจจะมีแผ่วๆลงไปบ้างนะครับจริงๆก็เล่นตลอดนะครับแต่ว่าไม่ค่อยได้ลงคลิปบ้างนะครับโอเคนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง
Flintzaghi Channel
ฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ